ตำนานพรานห้างเลือด เงาใต้จันทร์แดง ป่าห้วยลึกยามค่ำคืนเงียบสงัด จนได้ยินเสียงใบไม้ร่วงพื้นที่แห่งนี้ ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นแดนอาถรรพ์ ที่ซึ่งสัตว์ร้ายและวิญญาณเฝ้าป่ามีอำนาจเหนือมนุษย์เหนือสิ่งอื่นใดคือตำนาน เสือเฝ้าบ่อน้ำ ซึ่งเป็นเสือโคร่งขนาดมหึมา ที่ดวงตาเปล่งแสงสีแดงยามจันทร์เต็มดวง และไม่มีพรานคนใดเคยกลับออกมาพร้อมชีวิตหลังได้เผชิญหน้า ขุนไกลพรานหนุ่มใหญ่ผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์ และความระมัดระวัง ยืนประจำการอยู่บนห้างยิงไม้สูงเจ็ดเมตร สร้างจากไม้เนื้อแข็งบนต้นมะค่าใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่ริมบ่อน้ำเก่าแก่ ขุนไกลรู้ดีว่าการล่าควายป่าหน้าหงอนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การมาที่นี่กับกล้าและอ่องดา สองพรานที่ร่วมเดินทางมาด้วยกลับทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด คืนนี้แหละว่าพี่ไกล กล้ากระซิบจากด้านล่างห้างด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ด้วยความตื่นเต้นมากกว่าความกลัว เขาหงอนติดกันมันอยู่ตรงหน้าแล้ว แค่รอในหัวมันออกมาจากป่า อองดาเสริมด้วยน้ำเสียงหื่นกระหาย ถ้าได้มันมา พวกเราจะกลายเป็นพรานที่รวยที่สุดในย่านนี้เลยนะขุนไกล ขุนไกลไม่ได้ตอบเขาเพียง แต่จ้องมองความมืดที่ปกคลุมบ่อน้ำสายตาของเขาแหลมคมดุจเหยี่ยว แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เพียงเงามืดของสัตว์ป่าหาก แต่เป็นประกายวาววับของความโลภ ในแววตาของเพื่อนพรานทั้งสองความโลภที่แผ่ซ่านออกมาจากทั้งสองคนนั้นรุนแรงกว่ากลิ่นเลือดและดินโคลนเสียอีก ควายป่าหน้าหงอน ขุนไกลพูดเสียงเบา มันหายากและว่องไว เราต้องไม่ประมาทและป่านี้มันมีเจ้าของ อองดาหัวเราะเบาๆ ก็เจ้าของคนใหม่ไงพี่ไกล พวกเราสามคนนี่แหละ ขุนไกลยังคงนิ่งเงียบปล่อยให้ความมืด และความโลภกัดกินบรรยากาศรอบตัว พลางกระชับปืนแก๊ปในมือให้แน่นขึ้นสัญชาตญาณของพรานบอกเขาว่าคืนนี้ จะมีบางสิ่งผิดพลาดครั้งใหญ่ ไม่ใช่จากสัตว์ป่า แต่มาจากคนที่ร่วมทางมาด้วยกัน เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงสีแดงฉานค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นเหนือยอดไม้ แสงสีเลือดก็สาดส่องลงบนพื้นป่าทำให้เงาของต้นไม้ และใบหญ้าบิดเบือนผิดรูป ดูคล้ายดวงตาและกรงเล็บที่กำลังเฝ้ามองขุนไกลนั่งนิ่งอยู่บนห้างไม้ เขาได้ยินเพียงเสียงแมลงยามค่ำคืน และเสียงลมหายใจของตนเอง ปืนแก๊ปแนบแก้มเตรียมพร้อมเต็มที่สายตา จับจ้องไปยังจุดที่คาดว่าควายป่าจะปรากฏตัว แต่แทนที่จะเป็นเสียงสัตว์ร้าย หรือเสียงกระดิกหูของควายป่าที่กำลังระมัดระวัง ขุนไกลกลับได้ยินเสียงที่ไม่ควรมีในห้างล่าสัตว์ เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากใต้ห้างยิง ซึ่งเป็นจุดที่กล้าและอ่องดานั่งซุ่มอยู่ ถ้าเราฆ่ามันตอนนี้ไม่ต้องเสี่ยงล่าควาย เสียงของกล้าดังแผ่วเบา แต่คมชัดในความเงียบ หุบปากเดี๋ยวไกลมันได้ยิน เสียงของอ่องดาดอบกลับอย่างร้อนรน แต่แกคิดว่ายังไง เขาหงอนนั่นมันล้ำค่าเกินกว่าจะแบ่งให้มัน หัวใจของขุนไกลเหมือนถูกหยุดเต้นความเย็นชาแผ่ซ่านไปทั่วร่างความรู้สึกถูกหักหลัง รุนแรงกว่าความกลัวใดๆที่เขาเคยเจอในป่าสองพรานที่เขาไว้ใจ และร่วมเดินทางมาตลอด กำลังวางแผนฆ่าเขาเพื่อยึดครองเขาหงอนที่ยังไม่ได้มาครอบครองเสียด้วยซ้ำขุนไกลขยับตัวช้าๆเสียงเสื้อผ้าเสียดสีกับไม้ดังแกรกเพียงเล็กน้อย กล้ารีบกระซิบด้วยความตื่นตระหนกนั่นใครน่าขยับทำไม อองดาตอบด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม มันคงได้ยินแล้ว จัดการมันซะกล้าตอนนี้แหละ ขุนไกลแทบไม่เชื่อหูตัวเองเขาปิดบังอารมณ์ทั้งหมดไว้ภายใต้สีหน้าที่นิ่งสนิท ดวงตาของเขากลับกลายเป็นแววตาของสัตว์ป่าที่กำลังถูกล่าเขาไม่ได้วางแผนจะหนี แต่กำลังวางแผนจะพลิกสถานการณ์เขาตัดสินใจ จะไม่ทำอะไรจนกว่าพวกมันจะลงมือ เพื่อให้ทุกอย่างชัดเจนไม่มีการกลับคำ ตายซะ เสียงกล้าตะโกนก้องพร้อมกับเสียงแชะของนกปืนแก๊ปที่ถูกเหนี่ยวไกจากด้านหลัง ขุนไกลไม่ต้องหันกลับไปดูเขาใช้สัญชาตญาณที่สั่งสมมาตลอดชีวิตพราน พลิกร่างทิ้งตัวออกนอกห้างไม้ในเสี้ยววินาทีที่เสียงปืนดัง เปรี้ยง กระสุนปืนแก๊ปพุ่งผ่านอากาศเสียงเสียดสีกับเนื้อไม้ดังฉึก ก่อนที่เศษเสี้ยนไม้จะระเบิดเป็นฝุ่นควันเฉียดหูของขุนไกลไปเพียงปลายขน ขุนไกลกลิ้งตกลงบนพื้นดินเสียงดัง ตุบ ร่างกายกระแทกเข้ากับรากมะค่าอย่างแรง จนรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แล่นเข้าสู่กระดูกซี่โครง มันยังไม่ตายยิงซ้ำยิงให้มันตายคาที่กล้าตะโกนอย่างบ้าคลั่งสลับกับเสียงขึ้นนกปืนแก๊ปอีกครั้ง เร็วเข้ากล้า ก่อนที่มันจะตั้งตัวได้อ่องดาเร่งเร้า ขุนไกลรู้ว่าเขาไม่มีเวลาอีกแล้ว ด้วยกำลังที่เหลือเขาใช้มือขวาคว้าก้อนหินที่อยู่ใกล้ตัวปาใส่กล้าอย่างรุนแรงพราน ทรยศเซทลาเล็กน้อย ขุนไกลใช้จังหวะนั้นกลิ้งตัวเข้าใต้รากไม้ใหญ่ที่ทอดยาวเป็นเขาวงกตตามธรรมชาติ กลืนหายไปในเงามืดใต้ต้นมะค่าใหญ่ทันที กล้าและอ่องดารีบปีนลงจากห้างอย่างทุลักทุเล เสียงรองเท้าบูทย่ำลงบนพื้นดินอย่างรีบร้อน มันไปทางไหนว่ากล้าถามอย่างหอบเหนื่อยใบหน้าซีดเผือดด้วยความกลัวผสมความโกรธ ทางนู้นทางบ่อน้ำมันคงหวังจะหนีเข้าป่าลึกอ่องดา ชี้ไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นเขตที่ชาวบ้านห้ามเข้าไป ทั้งสองพรานไม่สนใจอะไรอีกแล้วความโลภและความหวาดกลัวว่าขุนไกลจะหนีรอดไปได้ทำให้พวกเขาตามล่าเข้าไปในความมืดที่ดำมืดที่สุดของป่าห้วยลึก โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่อาณาเขต ที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวยิ่งกว่าพรานผู้ถูกหักหลังเสียอีก กล้าและอ่องดาวิ่งฝ่าพงไพรตามรอยเลือดจางๆของขุนไกล เสียงใบไม้ และกิ่งไม้หักดัง กรอบแกรบ ท่ามกลางความเงียบอันหนักอึ้งของป่า แกคิดว่ามันรอดไปได้เหรอว่ากล้าอ่องดาพูดอย่างหอบแหกๆป่านี้มันมืดจนมองไม่เห็นทางเลย กล้าเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก รอดไม่ได้หรอก กูยิงเฉียดหัวมันไปนิดเดียว เลือดมันต้องไหลไม่หยุดแน่ๆ แต่ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงรอบตัว ก็ยิ่งเงียบผิดปกติ เสียงแมลงยามค่ำคืนที่เคยดังระงมหายไปสิ้น มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ดังหวีดหวิว คล้ายเสียงครางของสัตว์ร้ายที่กำลังซุ่มมอง อ่องดาเริ่มแสดงความกลัวอย่างเปิดเผย เฮ้ยทำไมมันเงียบขนาดนี้วะ ไม่ใช่ว่าเสือเฝ้าบ่อน้ำมันได้กลิ่นเลือดเราแล้วเหรอ กล้าหยุดเดินทันที ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้น นั่นมันเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่อย่ามาทำให้กูเสียขวัญ สิ่งเดียวที่เราต้องกลัวคือไอ้ขุนไกล มันเป็นพรานที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน ถ้ามันรอดไปได้พวกเราตาย กล้าตะโกนก้องป่า เพื่อขับไล่ความกลัวของตนเอง ทันใดนั้นเองเสียงที่ไม่ใช่ลมไม่ใช่เสียงของสัตว์กินพืช ไม่ใช่เสียงของสัตว์ที่วิ่งไล่กัน แต่เป็นเสียงคำรามต่ำลึกที่มาจากส่วนลึกของผืนป่า เสียงนั้นหนักแน่นจนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย เหมือนเสียงที่เกิดจากการรวมพลังของเสือและควายป่าเข้าด้วยกัน อ่องดาตัวแข็งทื่อ เสียงนั่นมัน ไม่ใช่เสือธรรมดา กล้ากำปืนแก๊ปในมือแน่นจนข้อขาว ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เราต้องจัดการให้ขุนไกลก่อนไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ เขาหงอนไปตามมันไป ในขณะที่ทั้งสองพรานกำลังผลักดันความกลัวของตนเอง และเดินตามรอยเลือดไปอย่างไม่ลดละ พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีเงาดำทะมึน ที่ไม่ได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเหมือนคน แต่เคลื่อนที่อย่างซึมซับเข้าไปในเงามืดของพงไพรกำลังรอคอยจังหวะที่เหมาะสมที่สุดอยู่เบื้องหลัง จู่ๆเงาดำที่ติดตามพวกเขามาก็เคลื่อนไหวร่างของขุนไกลปรากฏตัวขึ้น จากด้านหลังต้นไผ่ที่ขึ้นอยู่ข้างทางเดินเขาเดินอย่างเงียบงันราวกับภูตแห่งป่า ดวงตาของเขาไม่ได้แสดงออกถึงความโกรธแต่เป็นความเย็นชาและไร้ความรู้สึก พรานที่คิดฆ่าเพื่อนป่ามันไม่ให้ออกไปง่ายๆหรอกขุนไกลพูดด้วยเสียงแหบพร่าคล้ายเสียงกระซิบของลม อ่องดาและกล้าหันขวับพวกเขายกปืนขึ้น พร้อมกันด้วยความตื่นตระหนก แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ลั่นไกแหก เงาสีส้มดำขนาดมหึมาก็พุ่งทะยานออกมาจากความมืดข้างหน้าอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีดวงตาเป็นประกายสีแดงเพลิง สะท้อนแสงจันทร์สีเลือดกระโจนเข้าใส่อ่องดาอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงกรีดร้องของอ่องดาดังก้องป่าเพียงครั้งเดียวก่อนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงบดขยี้และเสียงป่าที่แตกหัก กล้ายืนนิ่งราวกับรูปปั้นใบหน้าของเขาซีดเผือดจนขาวโพลน มือที่จับปืนแก๊ปอยู่สั่นเทาอย่างควบคุม ไม่ได้เขาทำปืนหลุดมือลงสู่พื้นดิน เพราะความตกใจถึงขีดสุด ขุนไกลยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากเงามืดเขาไม่ยกปืนไม่ยิง ไม่แม้แต่จะส่งเสียงเตือน เขายืนมองเพื่อนพรานที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันถูกสัตว์ป่าเข้าจู่โจมด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า เสือโคร่งยักษ์หันมาจ้องมองกล้าที่ยืนตัวสั่นอยู่ไม่ไกล ดวงตาแดงเพลิงของมันฉายแววอาฆาต และส่งเสียงขู่ต่ำลึกที่ทำให้กล้ารู้สึกเหมือนวิญญาณกำลังถูกดูดออกไปจากร่าง กล้ามองเห็นความตายอยู่ตรงหน้าเขากำลังจะตะโกนขอความช่วยเหลือจากขุนไกลแต่คำพูดก็ติดอยู่ที่ลำคอ ขุนไกลเดินออกมาจากเงามืดอย่างช้าๆเขาไม่ได้ยกปืนขึ้นเล็งไปที่เสือแต่กลับพูดกับพรานที่ทรยศเขา แกอยากได้เขาหงอนจนกระทั่งยอมฆ่า เพื่อนป่ามันไม่ชอบคนแบบนั้น กล้าพยายามคลานถอยหลังไกล ช่วยกูด้วย กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ ขุนไกลไม่ได้แสดงความเห็นใจแม้แต่น้อย เขามองไปยังดวงตาของเสือ และพูดประโยคสุดท้าย ด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและเย็นชา ป่าเลือกแล้วว่าใครควรอยู่ และใครควรจะไปชดใช้บนห้างเลือด เสือโคร่งยักษ์กระโจนเข้าใส่กล้าทันที เสียงคำรามของเสือดังลั่นป่าห้วยลึก ราวกับเสียงแตรนรก เสียงกรีดร้องของกล้าถูกกลืนหายไปในความมืด พร้อมกับเสียงกระดูกที่หักดังแครก เสียงเหล่านั้นประสานกับเสียงลมที่พัดกระหน่ำเหมือนป่าทั้งผืน กำลังสวดส่งชีวิตของผู้ทรยศ ขุนไกลหันหลังกลับอย่างเงียบงัน เขาก้าวเดินออกจากจุดเกิดเหตุอย่างไม่รีบร้อน ไม่เหลือความรู้สึกใดๆอีกแล้วใบหน้าของเขาดูสงบนิ่งราวกับว่าเขาเป็นเพียงเงาของต้นไม้ที่เคลื่อนไหวได้ เมื่อขุนไกลเดินพ้นไปจากบริเวณนั้น เหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นเลือด และกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณบ่อน้ำมะค่าใหญ่ เป็นดั่งบัญชีของป่าที่ถูกชำระจนเสร็จสิ้น ไม่มีใครเห็นว่าเสือโคร่งยักษ์ จะทำอะไรกับร่างของพรานทั้งสอง แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าพวกเขาทั้งสองจะไม่ได้กลับออกมาจากป่าห้วยลึกนี้อีกเลย ขุนไกลเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้านในยามเช้าตรู่สภาพของเขา เต็มไปด้วยโคลนเลือดแห้งกรัง และรอยช้ำตามร่างกาย แต่ใบหน้าของเขากลับสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าเขาไม่ได้เพิ่งผ่านพ้นคืนแห่งความตาย และการหักหลังมาเลย ชาวบ้านที่กำลังเตรียมตัวออกไปทำไร่ทำนาต่างกรูกันเข้ามาถามไถ่ เมื่อเห็นขุนไกลเดินกลับมาเพียงคนเดียว ขุนไกลกล้ากับอ่องดาไปไหน ผู้ใหญ่บ้านถาม ด้วยความเป็นห่วงปนความสงสัย พวกมันไม่ได้กลับมากับเจ้าหรือ ขุนไกลเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เคยมีแววแห่งความกังวลในตอนแรกกลับกลายเป็นความว่างเปล่า เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ป่า มันไม่ปล่อยคนที่คิดร้ายกลับมาครับ เขาไม่ได้อธิบายอะไรมากไปกว่านั้นเพียงแต่บอกว่า พวกเขาถูกสัตว์ป่าจู่โจม และเขารอดมาได้เพียงคนเดียว ชาวบ้านหลายคนรู้สึกเคลือบแคลงใจแต่ไม่กล้าซักถามต่อ เพราะแววตาของขุนไกลที่ดูเย็นชาเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะรับรู้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่ออกไปหาบน้ำ และเก็บผักที่บริเวณบ่อน้ำมะค่าใหญ่ ก็ได้พบกับสิ่งที่ขุนไกลบอกเป็นความจริง พวกเขาพบรอยเลือดจำนวนมากตามพื้นดิน มีรอยลากขนาดใหญ่ที่ลากผ่านพุ่มไม้ไปสู่ป่าลึก และที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยตีนเสือขนาดมหึมาที่วนรอบต้นมะค่าใหญ่ และห้างยิงอย่างชัดเจน ไม่มีร่องรอยของพรานทั้งสองเหลืออยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นศพหรืออุปกรณ์ล่าสัตว์ ชาวบ้านต่างพากันสยองขวัญ และเชื่อในคำพูดของขุนไกลว่า ป่าไม่ปล่อยคนที่คิดร้ายกลับมา ความเชื่อเกี่ยวกับตำนานเสือเฝ้าบ่อน้ำยิ่งทวีความรุนแรง และน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก นับตั้งแต่วันนั้นขุนไกลก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในหมู่บ้านเขา ไม่ได้พูดถึงเรื่องคืนนั้นอีกเลย แต่ทุกคนก็รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขาไม่เคยออกล่าในป่าห้วยลึกอีก และสายตาของเขามักจะเหม่อมองไปยังทิศทางของป่ามะค่าใหญ่ในยามค่ำคืน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นในคืนเดือนเพ็ญทุกครั้ง เสียงปืนแก๊ปที่ดังเปรี้ยง เพียงนัดเดียว ดังก้องมาจากทิศทางของบ่อน้ำมะค่าใหญ่ ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในเวลานั้น คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เคยเดินผ่านบ่อน้ำมะค่าในยามค่ำคืนมักจะได้ยิน เสียงกัดฟันหรือเสียงคล้ายการปะทะกันของคน เสียงกระซิบเบาๆคล้ายพรานเถียงกันในความมืด และที่น่าสยดสยองที่สุด คือเสียงคำรามต่ำลึกของสัตว์ร้ายที่เดินเฝ้าเงาอยู่ใต้จันทร์สีแดงเพลิง ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านต่างยืนยันว่า พวกที่หักหลังกันบนห้างแห่งนั้นวิญญาณของพวกมันไม่ได้ออกจากป่า และจะไม่มีวันได้ออก ไม่นานนักห้างไม้บนต้นมะค่าก็ถูกลมพายุพัดจนเหลือเพียงซากไม้ผุพัง แต่เสียงปืนและเสียงพรานก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องทุกคืนเดือนเพ็ญ ราวกับว่าห้างนั้นได้ถูกอาบด้วยเลือด และคำสาปของการทรยศจนกลายเป็นที่สถิตของวิญญาณอาฆาต และนั่นคือตำนาน พรานห้างเลือดเงาใต้จันแดง ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาเพื่อเตือนใจคนในผืนป่าห้วยลึกนี้ ไม่มีใครกล้าทรยศเพื่อนพรานในป่าอีกเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่า ป่ามีบัญชีของมันที่ต้องชำระในคืนเดือนเพ็ญเสมอ